เผยสาเหตุใบเตยโผซบโตโน่ปล่อยโฮกลางงานไว้อาลัยแตงโม เป็นอีกหนึ่งภาพที่ถูกพูดถึงและมีการแชร์อย่างมากในโลกออนไลน์ กับภาพที่นักแสดงสาวใบเตยอาสยาม ที่เดินทางไปร่วมพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาดาราสาวผู้ล่วงลับ และได้ร่ำไห้โผกอดซบโตโน่ภาคินกลางงานอย่างไม่อายสายตาใคร เพราะยังช็อกและยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียพี่สาวสุดที่รักคนนี้ ซึ่งทราบว่าเมื่อก่อนแตงโมโตโน่และใบเตยเป็นกลุ่มเพื่อนแก๊งเดียวกัน และตัวแตงโมกับใบเตยก็สนิทกันมาตลอด คุยกันในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเรื่องแฟชั่นก็คุยกันยันเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม เรื่องเครื่องสำอาง เรื่องส่วนตัว อีกทั้งคุณพ่อโสกับป๋าของพ่อใบเตย สนิทกันรักกันมากเช่นกัน ทั้งนี้สาวใบเตยก็ได้โพสต์ข้อความสุดอาลัยพี่สาวคนนี้ว่า มาส่งพี่สาวนะคะไปอยู่ในที่สุข สงบ ในอ้อมกอดของพระเจ้า ในอ้อมกอดของพ่อโส ไม่ต้องห่วงและเป็นทุกข์กับเรื่องใดๆอีกแล้ว พี่สาวเหนื่อยกับชีวิตมามากแล้ว สู้กับชีวิตถึงที่สุดแล้ว ได้เวลาพักแล้วนะพี่สาว ขณะที่ดีเจแมนสามีของใบเตยยังบอกอีกด้วยว่า เป็นครั้งแรกที่นางเข้ามาหาตอนสวดมนต์ เพราะน้องโมมาทักทายในฝันของใบเตย ขอให้น้องโมไปในที่ที่ดีที่สุดครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ